ครับThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk Unboxing ครับโดยในวันนี้ก็มีพัสดุ1กล่องใหญ่ๆ1อันครับผมมาส่งถึงบ้านผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ <laughs> ก็สภาพกล่องเนี่ยอาจจะค่อนข้างผ่าสมรภูมิหลายอย่างมาครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราก็ยังมียันกันเหนียวครับผมด้านนี้ขึ้นห้ามโยนนะเฮ้ยห้ามโยนระวังแตกโอเคครับผมเหมือนทางร้านก็จะแปะมาให้ผมซ้ายขวาหน้าหลังเลยเนาะก็คือป้องกันครับผมแต่ว่ายันนี้ก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างครับผมขึ้นอยู่กับถนนขรุขระความใจร้อนของพี่คนขับบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้นั่นเองครับแต่ว่าโดยรวมกล่องนี้ก็ถือว่ามาถึงภาพที่บ้านผมเนี่ยโดยในสภาพอาจจะไม่ได้เละมากครับผมโดยในวันนี้ครับผมกล่องพัสดุกล่องนี้ครับผมจริงๆแล้วเป็นกล่องที่ผมสั่งจากทางด้านของร้านหนังสือครับผมเพื่อให้นำมาส่งที่บ้านของผมให้ทำการตรวจเช็คแล้วก็คัดกรองกันครับผมว่าไอตัววัสดุพัสดุที่ผมสั่งมาเนี่ยปลอดภัย 100% ใช่ไหมจริงๆแล้วมันคือ box set นั่นเองครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้แล้วว่ามันคือ box set อะไรไปดูพร้อมกันเลย ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมตัวนี้ก็คือตัว box set นะครับผมของเวมไพร์สาวโมโม่ครับผม The Blood Taker <laughs> โอเคต้องบอกก่อนเลยครับผมว่าเรื่องนี้นี่คือผมเคยได้ยินมานานมากเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำการไปอ่านเองสักทีเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับเลยครับผมว่าพอหลังจากได้ยินว่ามีการเปิด pre-order มาเนี่ยก็จัดมาเลยครับผมทางสั่งมาตัวนี้นี่ท่านผู้ชมจะเห็นครับผมว่าตัว seal หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ของตัวจากสยามอินเตอร์โดยตรงครับเพราะว่าผมให้ทางร้านนะครับผมแกะแล้วก็ตรวจเช็คสภาพทางด้านของตัว box set ของผมให้สวยงามที่สุดก่อนที่จะส่งมาให้ผมนั่นเองครับผมก็คือทางด้านทางร้านนี่ก็จะเลือกที่มันโอเคที่สุดสำหรับตัวผมนั่นเองครับแต่ว่าเรามาดูกันก่อนเลยนะครับผมว่าทางด้าน box set เนี่ยไม่ใช่แค่ box set ธรรมดานะครับเพราะว่าตัว box set นี้ผมต้องเปิดอย่างไร <laughs> เปิดยังไงนะนี่เราก็ไม่เคยได้ box set ประมาณนี้มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนรู้ก่อนนะครับผมเรียนรู้กันก่อนเอ๊ะอ๋อมันต้องอย่างนี้ไหมเพราะผมนี่ โอเคผมรู้แล้วเราต้องเปิดทางนี้ครับปะอย่างนี้เนาะแล้วก็ทำการแกะจากด้านล่างครับผมมี volume ที่1ถึง9ซึ่งผมก็สั่งมาทั้งหมดเลยนะครับผม <laughs> เป็นเรื่องเล่มที่1ถึงเล่มที่9เลยครับผมพร้อมอ่านในทีเดียวต้องบอกกันเลยนะครับผมว่าตัว box set แบบนี้นะครับเดี๋ยวผม ให้ดูกันเต็มๆก่อนเลยนะครับผมนี่ครับก็คือมันจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับผม โอ้ค่อนข้างน่าตกใจนะครับผมสำหรับตัว box set เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เคยเจอ box set แบบนี้สักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าไอ้ box set แบบนี้นะครับผมมันจะอยู่กับทางด้านของญี่ปุ่นนั่นเองครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เจอในไทยสักเท่าไหร่เนาะประมาณนี้เลยครับผมโอ้ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าค่อนข้างสวยงามมาก ซึ่งปัจจุบันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเล่มที่ 1 หรือเล่มที่2เนี่ยขาดตลาดอยู่นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ผมคุยกับทางร้านทางร้านก็ทำการผมก็ซื้อตั้งแต่เล่มที่ 1 กับเล่มที่ 9 ของทางร้านมาเลยแบบครบเซตเลยนะครับผมกะว่าเรามาถึงเราเปิดอ่านได้แน่นอนครับก็เป็นกล่องที่สวยงามมากเลยนะครับผมจากที่เราเห็นกันปกติเนี่ย box
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your
โอ้ย <laughs> นี่ไงล่ะ จากที่เราเห็นปกติเนี่ย box set เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนใหญ่เราก็จะเจอเป็นแบบไม่มีแผ่นนี้นะครับผมเปลือยๆหน้าปกไว้ให้เราได้เห็นสันนะครับผม แต่ว่าปัจจุบันนี้ดีไซน์นี้น่าจะเป็นบล็อกแรก ๆ ของในชีวิตผมเลยนะครับผมที่เจอแบบนี้เนาะ ก็คือแกจะมีนี่ครับผมแกจะมีแม่เหล็ก magnet ครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม2อันในการที่จะปึ๊ปิดสวยงามแบบนี้นั่นเองครับ โอ้โห ก็คือถ้าเกิดว่ามี box set แบบนี้นะครับผมสบายเลยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปป้องกันฝุ่นหรือว่าเอาไปใส่ตัวซีลสุญญากาศเพิ่มเติมเลยนะครับผมสามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นการเก็บคอลเลกชันสวยๆ งามๆได้เลยครับผม โดยที่ตัว box set นี้ก็ผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมว่าราคา pre มันอยู่ที่เท่าไหร่เพราะผม pre ไปนานมากเลย ก็ตรงนี้ครับผมราคาที่ติดอยู่บนตัวบล็อกนะครับผมเขียนไว้ว่าราคา 710 บาทนั่นเองครับ โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งราคาที่จริง ๆ ก็ไม่ได้แพงมากเลยในความคิดผมนะครับผมกับการที่ถ้าสำนักพิมพ์เนี่ยมี box set ออกมาให้เราได้เก็บสะสม ยิ่งด้วยจำนวนเล่มไม่ได้สูงมากด้วยครับผม 9 เล่มจบ โอ้แบบนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มครับผมในความคิดผมนะกับการที่จะได้ box set สวยๆเนี่ยมาเก็บสะสมคอลเลกชันแบบนี้ด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวเรามารีวิวภาพรวมกันหน่อยดีกว่าครับผมกับตัวของหนังสือบ้างนะครับนี่ครับผมอันนี้เป็นวิธีการดึง box set ออกนะครับผมก็ตะแคงเขาออกมาสักนิดนึงนะครับผมพอเขาออกมาหน้าจั่วหมดแบบนี้ให้ใช้ 1 นิ้วนะครับผมจิ้มไปบริเวณตรงกลางครับปึ้งแล้วก็หยิบด้านซ้าย หรือว่าด้านขวาออกได้สบายขึ้นเลยนะครับผมแบบนี้ครับเราก็จะสามารถไม่ทำความเสียหายต่อตัว box set ของเราแล้วนั่นเองครับ เรามาเห็นกันชัดๆ บริเวณนี้กันบ้างครับ บนตัวละครหน้าปกครับผมเราก็จะเห็นตัวละครหลายตัว ซึ่งบอกกันเลยว่าตัวผมเองยังไม่เคยอ่านแวมไพร์สาวโมโม่เลยนะครับผมหลายท่านแนะนำให้ผมอ่านแล้วแหละก็เนี่ยครับผมก็จะมีตัวละครทั้งหมด 1 2 5 6 7 7 ตัวครับ 7 ตัวอยู่บนกล่องแล้วก็จะมีน้องนางเอก ผมเดาว่าน้องน่าจะชื่อว่าโมโม่แน่นอนครับผมเดานะ <laughs> อนุมานเอาครับผมตัวละครน้องก็จะอยู่บนหน้าปกแบบนี้ ด้วยดีไซน์นะครับผมเป็นแบบสีดำทึบเลยนะครับผมเป็นกล่องจัวปังที่แบบนี้เลยครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์siamintercomics อยู่บนตัวกล่องโอ้โหทำไมผมรู้สึกดีใจขนาดนี้ครับมีสัญลักษณ์นี่เลยครับผม siamintercomics อยู่บนกล่องแล้วก็ดูสินะครับผมมันก็จะวิบวิบล้อกับแสงไฟหน่อยนึงด้วยนั่นเองครับผมโอ้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมกับการที่ผมคิดว่า original ของทางญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณนี้ด้วยนะครับพอทำออกมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าตัว box set นี้เป็นของสะสมแบบหนึ่งเลยก็ได้นะครับผมเป็นเหมือนชั้นวางที่เราสามารถหยิบเอามา วางตั้งโชว์ใส่หนังสือหรือว่าแม้กระทั่งเอาไปเป็นตัวกล่องสะสมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูหน่อยไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวหนังสือของทางบงกชครับผม3เล่มนี้เนาะเรื่อง Orange ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาใส่ในตัว box set ดูว่าขนาดหนังสือเนี่ยถ้าเป็นสำนักพิมพ์อื่นจะได้ด้วยหรือเปล่านั่นเองครับ โอเคเข้าได้นะครับผมเข้าได้นะครับไม่มีปัญหาเลยครับ สำหรับหนังสือ box set นี้นะครับผมสำหรับเรื่องที่มี9เล่มจบนะครับผมลองท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับผมสำหรับเรื่องที่มี9เล่มจบขนาดหนังสือแบบมาตรฐานประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเอามาใส่กล่องโมโม่เก็บรักษาได้ด้วยเหมือนกันนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีนี่คงไม่พลาดแน่นอนครับผมในการที่จะเก็บสะสมในรูปแบบนี้นั่นเองครับพูดถึงตัวหนังสือกันบ้างครับผมตัวหนังสือของแวมไพร์สาวโมโม่นะครับผมออกมาทั้งหมด9เล่มตัวรูปเล่มค่อนข้างออกมาดีเลยครับผมเราจะเห็นว่าการดีไซน์เนี่ยอยู่ใน pattern เดียวกันครับก็คือที่จะมีตัว description ข้างบนแล้วก็รายละเอียดของตัวเนื้อเรื่องที่เป็นอยู่ใน chapter นั้นๆอยู่ด้านล่างครับผมพร้อมกับมีกรอบที่เป็นเหมือนหน้าต่างหรือไม่ก็เป็นโลงศพสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะถ้าผมดูไม่ออกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับผมและที่สำคัญกว่านั้นเลยคือสายสะสมน่าจะชื่นชอบเนื่องจากว่าแวมไพร์สาวโมโม่ครับผมถูกผลิตออกมาในรูปแบบของกระดาษพิมพ์ด้านนั่นเองครับผมกระดาษอาบด้านของเราเนี่ยมันจะยิ่งสวยมากๆเลยครับผมถ้าถูกแกะออกมาทั้งหมดแล้วก็ใส่มาในกล่องจัวปังแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับสายสะสมอย่างตัวผมเองและท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนั่นเองครับคราวนี้มาลองดูกับการที่ว่าตัวกล่องและตัวของหนังสือเนี่ยจะอึดอัดเกินไปหรือเปล่าครับผมเพราะว่านี่เป็นปัญหายอดฮิตที่จะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมที่ซื้อ box set มาแล้วพยายามที่จะยัดตัวหนังสือเล่มสุดท้ายครับผมใส่เข้าไปในกล่องส่วนใหญ่ที่ปัญหาจะเจอก็คืออาจจะยัดไม่ได้ตัวหนังสือเกิดการพองขึ้นมาหรือแม้กระทั่ง clearance ครับผม clearance คือตัวที่เป็นช่องว่างที่จะสามารถมีแอร์มีลมอะไรแบบนี้เข้าไปได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เรามาดูกันครับผมว่าทำได้หรือเปล่านะโอ้ผมคิดว่าสบายเลยนะครับผมไม่ได้อึดอัดมากนะครับผมค่อยๆไหลไปได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับผมปุ๊บสวยงามแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวหนังสือเนี่ยพอหลังจากการแกะซีลออกมาเนี่ยอาจจะเป็นหนังคนละม้วนเลยก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมหลายท่านที่มีตัวกล่องตัวนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมอย่าทำให้ตัว box set เนี่ยเสียหายโดยใช่เหตุเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการกระแทกเข้าไปแรงๆเพื่อให้เข้าไปได้นะครับผมอันนั้นจะเป็นการทำความเสียหายต่อตัว box set ของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าค่อยๆใส่เข้าไปทีละนิดนะครับผมค่อยๆดึงค่อยๆใส่เข้าไปอย่างนี้น่าจะสำเร็จง่ายกว่าด้วยนั่นเองครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับตัวของแวมไพร์สาวโมโม่ครับผมที่เป็น box set ฉบับจบแบบนี้นั่นเองครับผมโดยในราคา710 บาท ในอนาคตคิดว่าอาจจะยังมีออเดอร์เพิ่มด้วยนะครับผมหลังจากที่ siamintercomics เนี่ยได้เขียนไว้บนหัวพัวจั่วโพสต์เลยนะครับผมว่าไม่ใช่สินค้า Limited Edition นะ มีโอกาสที่จะกลับมาปริ้นใหม่ด้วยนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อาจจะพลาดล็อตแรกแบบนี้ ในอนาคตต้องลุ้นกันครับผมว่ายอดสั่งจองอาจจะสูงขึ้น พร้อมที่จะเปิดเป็นตัว Pre-order Box Set แบบนี้อีกรอบด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อันนี้ผมเอาใจช่วยท่านผู้ชมที่อาจจะพลาดล็อตแรกไปนะครับผมล็อต2ต้องไม่พลาดเลยนะครับผมแบบนี้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง พร้อมกับการ unbox ตัวของ Box Set เวมไพร์สาวโมโม่ 9 เล่มจบกล่องจัวปังสีดำเปิดแบบญี่ปุ่น โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหน นี่แหละครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม ตรงนี้เลยครับผมว่าท่านผู้ชมซื้อมาแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่โห box set มันสวยงามมากเลยครับ หรือว่า box set นี่มันค่อนข้างดูดีไซน์เก่าไปหน่อยเปิดยากมากเลย อย่างไรแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักให้ตัวผมด้วยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางด้านแพลตฟอร์มต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่ออัปเดตชีวิตประจำวันของผมด้วยนั่นเองครับ แล้วก็วิดีโอสั้นเรื่องอื่นๆด้วยนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย